สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
สวัสดีครับนมัสการครับ
เจริญธรรมสาธุ
นายก ประธานาธิบดี ที่สืบสันดานเนี่ย หมายความว่า พ่อเป็นแม่เป็นแล้วก็ลูกเป็นเนี่ย
โดยสายเลือด
โดยสายเลือดเขาเรียกสืบสันดานนะครับ ประเทศไทยทำไมเละทั้งนั้นแต่ ประเทศอื่นตรงข้ามเลยยกตัวอย่างปั๊บท่านจันจะเห็นเลยว่าอินเดีย ถ้าอินเดียบอกท่านจันรู้จัก อินทิราแต่เขาไม่อินทิราของเราอินทิราคานธีไหมครับ
ก็อินทิราคานธีเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงแห่งอินเดีย ที่กล้าหาญมาก
นี่
เด็ดขาดมาก
ทำเยอะแยะ
เอาจริงเอาจังมากจนกระทั่งการความเด็ดขาดของเธอเนี่ยสร้างความแค้นให้กับกลุ่มชาติพันธุ์
ใช่
หนึ่ง แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นั้นส่งคนมาเป็นคนสนิท
รปภเลย
นั่นแหละเป็นรปภ.
โอ
ใกล้ชิด
เออ้
และเธอก็ตายด้วยรปภ.คนนั้นน่ะ
คล้ายๆเรื่องที่ท่านจันทร์เล่าให้ฟังเรื่องนักร้องคนหนึ่งใช่ไหมคะ
เอลวิส
อ่า
เพรสลีย์เนี่ยรู้สึกท่านบรรณวิทย์นี่แหละ
ที่ถูกคน ใกล้ชิด
อยู่ในรุ่นนั้นอาตมาไม่ทันแต่อาตมาก็ตามศึกษาประวัติ
อืม อืม อืม
คือหมายความว่านักร้องไงดังมาก
ครับ ครับ
แฟนคลับก็พยายามมาใกล้ชิด แล้วคนดังมากๆเนี่ยบางทีใครมาใกล้ชิดเนี่ยก็ให้เวลาเขาไม่พอกับความต้องการของเขาอะ
อืม อืมอืม
อืม
กลายเป็นความแค้น แล้วก็ไปพูดตอนตัวเองดังมากเนี่ยเผลอ
อืม
อืม
เกิดพลั้งปากว่าผมเองเนี่ยมีคนรู้จักมากกว่าพระเยซูซะอีกอ่ะ
อืม อืม อืม
โอ้แค่คำพูดนี้เท่านั้นเองอ่ะ
อืม
แฟนคลับที่ ชอบอยู่เนี่ยชังเลย
เกลียดเลย
พอเกลียดแล้วเนี่ยด้วยอาศัยความใกล้ชิดในฐานะที่เป็นแฟนคลับนักร้องอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ดักยิงเลย
ใช่
แต่ก่อนดักยิงทำไงรู้ไหม ขอให้ช่วยเซ็นชื่อลงในอัลบั้มชุดใหม่
อ่า
ที่เขาออกเพลงมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
โอ้ใจโหด หินทมิฬชาติขนาดนั้นนะ
อืม
กรุณาเซ็นชื่อก่อน
อืม
เขาก็เซ็นชื่อ เสร็จสรรพเรียบร้อยไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งกลับมาตอนกลางคืนเนี่ย ยืนรออยู่ในจุดคือคนเราพอรู้รายละเอียดของกันและกันรักกันมากๆนะ
อืม
พอชังกันก็หาทางเล่นงาน
อืม
ดักยิงปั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 ง
อืมแต่ว่า
ตาย
เคสของท่านบรรณวิทย์นี่คือแฝงตัวมาเป็นรปภ
เรื่องศาสนานี่ไม่ได้ ก็เขาวางแผนฆ่ากันแต่ว่า พ่อเขาอ่ะ ก็ยิ่งใหญ่ในอินเดียชื่อก็ต้องรู้จักเยาวหราเนรู
เป็นนายกรัฐมนตรีของ
คนแรก
อินเดีย
คนแรกเลยเนี่ยก็ดูเก่งแล้วเป็นหญิงเหล็กเลยตอนที่ผมเรียนอินเดียเนี่ยโอ้โหคนเชียร์เขากันเยอะแยะคานดีอีคานดีอีโอ้โหมันเชียร์กันทั้งประเทศแกแน่จริงผู้หญิงนะครับสุดยอดเลยเออ
ใช่ อินทิราคานธีเนี่ยอาตมาไปที่พิพิธภัณฑ์ กลางกรุงเดลีเนี่ยเขายังเก็บสาหลีของเธอที่เปื้อนเลือดอยู่เลยนะ
อืม อืมอืม
อืม
เขายังเก็บสาหลีเปื้อนเลือดอยู่เพราะว่าเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีถูกอสัญกรรมอินเดียนี่แปลก อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ แม้กระทั่งเป็นเรื่องของความรุนแรงโหดร้ายเนี่ยเขาไม่ทิ้งนะเขาเก็บไว้เป็นอนุสติ
อืม
แม้กระทั่งไฟเผาศพท่านมหาตมะคานธีเนี่ย
อืม
ต้องเข้าใจว่าท่านคานธีเกิด2412อ่ะ
ครับ
แล้วบวกไป79ปีตายอ่ะ
อืม
อ้าวเธอคิดดูสิ
อืม
12อ่ะ ท่านมีอายุ79 ปีเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตด้วยการถูกลอบยิง
ครับ
ถูกอสัญกรรมก็คือถูกลอบยิงอ่ะแล้วคนที่มายิงท่านคานธีไม่ใช่ใครนะ
ค่ะ
อืม
ศาสนาเดียวกันกับท่านคานธีนั่นแหละ
อืม
อืม
คือประเทศอินเดียเนี่ยพอได้เอกราชจากอังกฤษเนี่ยก็มีการแยกเป็นสองประเทศ
อืม
อืม
เกิดการชุมนุมฝ่าย อิสลามก็พยายามที่จะไปอยู่ประเทศใหม่ฮินดูก็อยู่กับอีกประเทศอินเดียเนี่ย ท่านคานธีก็เป็นกลางเนี่ยเนาะ
ค่ะ อือฮึ
จะเข้าข้างฮินดูมากก็ไม่ได้เพราะว่าตนเองเป็นฮินดู
ครับเป็นฮินดู
จะไปเข้าข้างอิสลามมากไม่ได้ก็เพราะว่านั่นไม่ใช่ฮินดูอะ
คนส่วนใหญ่
อดทำลำบากมากเลยสุดท้าย คนฮินดูไม่พอใจท่านคานธี
อืม
ดักยิงเ
อืม
อินเดียรุนแรงนะครับ
สียชีวิตเลย
คนสร้างชาติอินเดีย นั่นน่ะก็โดนยิงเห็นไหมครับใช่ฮะ
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ฮะ
ท่านเยาวฮาลาลเนรูโดนยิงด้วยเหรอ
ไม่ฮะที่เอาคนไปประท้วงชื่ออะไรวะนึกชื่อไม่ออก
อ๋ออัมเบดกา
ไม่ใช่ครับที่
อ๋อขอโทษอัมเบดกามีคนเขาลือว่าถูกวางยาพิษ
ฮะ ที่กู้ชาติอินเดียมาได้ครับ
อ๋อ
ที่ตัวผมผอมผมนึกชื่อเขาไม่ออกเขาดังจะตาย
นั่นแหละ
ก็เป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เลยฮะ
คือคนอินเดียผู้นำอินเดียถูกยิงเยอะ
ฮะ
แม้กระทั่งที่ท่านพูดถึงอินทิราคานธีเนี่ย
ฮะ
ยังมีลูกชายของอินทิราขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ต่ออีกต่ออีกราชีฟฮะ
ราจีฟคานธีแล้วก็ถูกยิงเหมือนกัน
ยิ่งอีกฮะเนี่ย
โอ้โฮ
ถูกยิงเหมือนกัน
แล้วคนกู้ชาติอินเดียกดที่ชื่ออะไรเขาดังมากเลยถึงขนาดว่ามีเป็นนักปราชญ์เลยโอ้โหใครแต่ใครส่งคนมาเยอะแยะเราไม่มีมหาบุรุษอย่างนี้เลย
อืม
ประมาณนั้นนะ
ก็โดนยิงตายอีก
นั่นแหละคือประเทศ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศจิตนิยม
ครับ
เทวนิยม
ครับ
เวลาเขาคลั่งรักใครเนี่ยเขาก็รักแบบสุดๆเวลาเขาเกลียดใครคือความรักพอเปลี่ยนเป็นความเกลียดก็เกลียดแบบสุดๆคือรักแรง
ครับ อืม อ่า อืม
โกรธเกลียดก็โกรธเกลียดแรงอ่ะ
อืมอืมนะ
คือเวลา คลั่งก็คลั่ง
อืม
แบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โหรักแบบใครแตะต้องไม่ได้เลยนะ
ฮะ
แต่เวลาโกรธเกลียดเนี่ยก็คือตัวเองก็พยายามจะเล่นงาน
ครับ
ทำลายคนคนนั้นเนี่ย
ครับ
อืมเซิร์ช
อย่างมากมาย
เซิร์ชว่าคนกู้ชาติอินเดียขึ้นมาแต่มหาตมะคานธี
ใช่
ฮะ
อืม
จริงๆท่านมหาตมะคานธีเนี่ย เป็นคนอันดับเป็นคนเบอร์หนึ่งสำหรับคนกู้ชาติอินเดีย
ใช่แต่ว่าอินทิราคานธีเป็นลูกเนรูมหาตมะคานธีก็โดนยิงตายนี่คนกู้ชาติก็โดนยิงตายมหาตมะคานธีแต่ไม่มหาตมะคานธีไม่ใช่เครือญาติกับอินทิราคานธีเลยฮะ
ใช่ ใช่ แต่
อืม
เรียกกันว่าคานธีเฉยๆ
คานธีเหมือนกันฮะ
อันนี้คนสับสนนึกว่าเป็นเครือญาติหรือ
อา
ใช่ครับ
เป็น
ใช่แต่ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่
อืม
ที่ท่านบรรณวิทย์พูดถูกต้องแล้วเพราะว่าท่านเยาวรามเนรูเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคือท่านคานธีเนี่ยแม้ตัวเองจะเป็นเบอร์หนึ่งในการกู้ชาติแต่ท่านพยายามปฏิเสธการเข้าถึงอำนาจ
อ่าฮะ
หรือการเข้าครองอำนาจ
ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นอะไรเลยผู้นำจิตวิญญาณ
พูดตามความจริงก็คือท่านเป็นบอสของประธานาธิบดี
อ่าใช่
ท่านเป็นหัวหน้าของนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งหรือจะใช้คำพูดว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะ
ใช่ ผู้นำจิตวิญญาณของจริงเลยฮะเนี่ย
นั่นแหละเนี่ยทุกวันนี้มาพูดว่าทักษิณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮุนเซนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของกัมพูชาเนี่ยพูดผิดหมดเลย
ไม่ใช่อ่ะ ใช่
อันนี้จิตวิญญาณต่ำๆ
อ่า
ถ้าจะบอกภูมิต่ำเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยท่านบรรณวิทย์
ผมจับใช่อ่ะ ครับแล้วมหาตมะคานธีเนี่ยเขาบอกสำเร็จอรหันต์จริงไหมท่านอาจารย์เขาบอกตอนที่โดนยิงเนี่ย คนเราโดนยิงต้องร้องอะไร โอ้ย
อืม
มายิงกูทำไมวะ เขาบอกยิงสามนัดแรกปังปังปัง บอกว่า ราม ช่วยอภัยโทษให้ครับ คนหลงผิดด้วยซัดอีกสามนัดปังปังปังโปรดนำทางเข้าไปสู่สวรรค์ด้วยแล้วก็ตายเออ
คือจริงๆถ้อยคำของท่านมหาตมะคานธีตอนกำลังดับชีพเนี่ย
อ่ะ
เป็นถ้อยคำเดียวกับ พระเยซู
อืม
ที่ถูกตรึงกางเขน
อืม
ถ้าเราทราบวาทะสุดท้ายของพระเยซูเนี่ยพระเยซูตรัสว่า ขอพวกเราจงให้อภัยแก่เขาเหล่านี้ด้วยเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป
เออ อืม
จนกระทั่งกลายมาเป็นถ้อยคำที่เคยนำมาออกอากาศเนี้ย
อืม ครับ
ในโลกนี้ไม่มีคนผิดมีแต่คนโง่
<laughs>
นะในโลกนี้ไม่มีคนผิดนะมีแต่คนโง่ ไอ้ที่เขายังทำผิดอยู่เพราะเขายังโง่อยู่
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรานี่เองผิดนะที่ไม่ได้ทำให้เขาฉลาด <laughs> เพราะนั้นเราก็จะต้องทำให้เขาฉลาดอย่างพระท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ย เวลาท่านเทศสอนใครแล้วคนนั้นก็ยังเถียงคอเป็นเอ็นเนี่ยเข้าใจไม่ได้ นะบางทีถึงขนาดตั้งตนเป็นศัตรูเนี่ยเพราะท่านบอกว่าอาตมาไม่เก่งพอที่จะทำให้คุณเข้าใจ เพราะนั้นไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกไม่ใช่ความโง่ของคุณหรอกอาตมายังฉลาดพอที่ทำให้คุณ เข้าใจไม่ได้
อืม
โหฟังแล้วคมกริบเลยไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าใครคิดแบบนี้นะท่านบรรณวิทย์ ความผิดจะไม่ได้อยู่กับผู้อื่นเลย มันจะอยู่กับเราแล้วมันจะทำให้เรากระตุ้น
อืม
ท่านคานธีใช้คำพูดแบบท่าน บรรณวิทย์พูด ท่านพระเยซูก็
อ่า
ใช้คำพูดอย่างเดียวกับจริงๆพระเยซูมาก่อนเยอะพระเยซูบอกว่าอย่าไปโกรธเขาเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป
อืม
อืม
ขณะตนเองถูกตรึงกางเขนนะ
อืม
จึงไม่แปลกแต่ประการใดที่ปัจจุบันนี้ศาสนาคริสต์เนี่ยมีศาสนิกเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ศาสนาอิสลามมีศาสนิกเป็นอันดับสองของโลกและกลุ่มคนที่ประกาศว่าไม่มีศาสนาเนี่ยมาเป็นอันดับสามของโลก
ค่ะ
แม้พระเยซูเนี่ยผม นับถือนะครับแบบท่านจันทร์ที่ไปอิสลามแต่ผมไปพระเยซูเยอะแต่อันหนึ่งที่ผมทำตามพระเยซูไม่ได้เลยและยังไงก็ไม่มีทางได้แล้วก็จะไม่ยอมทำตาม
โปรดติดตามตอนต่อไป
เขาบอกว่าตบหน้า ซ้ายให้หันหน้าขวาตบตบหน้าขวาให้หันหน้าซ้ายผมโดนปั๊บนะผมต่อยแม่งเลย
แต่เดี๋ยวมาวิเคราะห์เรื่องนี้สักหน่อยก็จะดีเนาะ
ค่ะนมัสการ
เนี่ย
เพราะอาตมาก็เห็นด้วยกับท่านบรรณวิทย์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ